ทุกคน อยากจะฟังอยากให้ทุกคนฟังให้จบนะ เดี๋ยวจะออกจากร้านและจะพูดว่าอะไรรู้ไหมเกี่ยวกับชาบูแห่งนี้ทุกคน นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปจากตรงนี้นะฮะจะไปโฮสเทลบ้านคุณหมอนะทุกคนตอนนี้ร้านเริ่มที่จะ คนจะเริ่มทยอยออกกันแล้วนะฮะ อยากจะบอกว่า ขอย้ำอีกทีได้ป่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนเห็นหน้าตาแบบนี้บางคนบอกว่าน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ทำไมแบบจะกินได้หรอประมาณนี้แต่โคตรอร่อยเลยทุกคนนะฮะชาบูน้ำก็จะมีหลายแบบนะทุกคนจ๋าแล้วก็นี่คือเนื้อที่เราเอามานะฮะเอามา ถ่ายให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆมันมีอีกเยอะอะทุกคนจ๋า มีไอตรงไอติมมีสตูเนื้อทุกคนจ๋าจริงๆน่าจะเป็นสตูหมูก็ดีเนาะเพราะบางคนไม่กินเนื้อไงแต่อร่อยมากทุกคนจ๋าทุกคนแบบโคตรอร่อยเดี๋ยวจะบอกดังๆนอกร้านได้ไหมเพราะในร้านแล้วเนี่ยคนจะได้ยินเขินเนี่ยทุกคนจ๋า ทุกคนเมื่อกี้ร้านเต็มร้านนะแล้วคนเริ่มออกเราอยู่กันแบบว่าจนวินาทีสุดท้ายบริการดีมากๆเลยอ่ะขอบคุณมากนะครับน้องๆน่ารักมากเลยอร่อยมากขอบคุณมากๆเลยพี่อยู่จนวินาทีสุดท้ายเลยเมื่อกี้คนเต็มร้านเลยขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ลูก นี่ ทุกคน นะฮะชาบูสำคัญกว่าความรู้นะฮะ นี่จ้าชาบู Shabu Lab ทุกคนคือคือเราอยู่ในร้านแต่เราไม่กล้าบอกไงเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบเหมือนเราอวยเพราะอร่อยจริงเพราะคนอื่นเขามากินกันก็อร่อยนิ่งๆแต่เราอ่ะด้วยความที่ว่าเรามาอัดเป็นคอนเทนต์เข้าใจไหมเราก็เลยแบบอยากจะบอกอะว่าอะไรที่ดีคือแบบอร่อยมากคือแบบน้ำจิ้มทุกอย่าง อุ้ยเดี๋ยวกล้องร่วงน้ำจิ้มทุกอย่างคือคือแบบอ้ายคือคือเราไม่เคยคือถ้าเกิดมีใครจะบอกว่าให้กินชาบูที่ไหนในประเทศนี้นี่เลย Shabu Lab นะฮะความแตกต่างคุณภาพวัตถุดิบนะฮะเนื้อจากออสเตรเลียมีมันน้อยมันมากเลือกได้เลยสั่งแบบว่าไม่จำกัดเวลาทุกคนแล้วก็ทำเล location ดีมากตรงเออเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ เอ่อ บี ที เอส เสนาซึ่งเรากำลังจะเดินกลับโฮสเทลบ้านคุณหมอเป็นโฮสเทลที่แบบเราไม่คาดคิดว่าตรงย่านธุรกิจทำเลทองแบบเนี้ยจะมีโฮสเทลที่แม้ทั้งห้องรวมห้องรวมห้องเดี่ยวนะห้องเป็นแบบ bunk bed ก็มีนะเหมือนโฮสเทลเมืองนอกทั่วๆไปอ่ะอ่าทุกคนแล้วก็ข้างล่างก็ติดกับร้านหมอฟันเลยแล้วก็เป็นบรรยากาศที่แบบเดินไปเอ่อ บี ที เอส รัชโยธินได้เลยทุกคนเลี้ยวขวาตรงนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็ไปเกษตรแฟร์ไงนะฮะทุกคน นี่จะทำเลทองไหมล่ะอ่าเห็นไหมรถไฟฟ้าเสนาเดินออกมาเจอเลยแล้วไปอีกนิดนึงก็ โฮสเทลนะฮะ เราอยู่ในร้านเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราอัด TikTok ด้วย คนก็เลยกลับกันออกไปทยอยออกกันไปนะทุกคน นี่ฮะทุกคน รถไฟฟ้าเสนานคร เสนานิคม ไม่ใช่เสนานครนะฮะ เดินไปอีกนิดนึงก็โฮสเทลแล้วจ้ะทุกคนก็จะผ่านร้านรวง อันนี้คือกรมกรมพัฒนาที่ดินจ้ะอันนี้ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ดินด้วยนะ อ่าประเทศเรามีพิพิธภัณฑ์ดินด้วยทุกคนจ๋า Soil Museum นะฮะทุกคนนี่คือกรมพัฒนาที่ดินก็คือ Land Development Department กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งแถวนี้เป็นย่านของเอ่อมหาลัยเกษตรอยู่แล้วนะฮะงานเกษตรแฟร์เรามาช่วงนี้นะครับ นี่นะครับเราเดินมา ถึงโรงพยาบาลเปาโลเห็นไหมฮะโรงพยาบาลเปาโลเกษตรนะฮะทุกคนอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะฮะบ้านคุณหมอโฮสเทลซึ่งเราหลงรักมาก นะฮะเราเราเคยคิดแต่เพียงว่าโฮสเทลจะเป็นแบบฝรั่งใช่ไหมจะเป็นเอ่อ เตียงนอนแบบ ห้องรวม แต่เคยพักห้องรวมนะ อย่างที่เชียงใหม่ไอบิสนะฮะไอริสไอริสโฮสเทลเป็นห้องรวมมีเพื่อนฝรั่งหล่อๆนะฮะ แล้วก็มีโอ้ทุกอย่างคือแบบมีระเบียงระเบียงเห็นชมเมืองตรงประตูท่าแพ